ครับตอนนี้ กำลังทดสอบ เตา รอบที่สอง คือหลังจากที่เราได้ ปรับปรุงเปลี่ยนสเปคเตา ให้เป็นเตารุ่นใหม่เกือบทุกอย่างครับปรับทุกอย่างปรับสเปคทุกอย่างสเปคคือ ความหนาของเหล็กห้องเผาไหม้ กับความหนาของท่อคือทุกอย่างมีผลกับการเผาไหม้ทั้งหมดคือความหนาของเหล็ก แล้วคือตอนนี้เราได้ แก้ไขระบบเผาไหม้ด้วย แล้วก็ได้ลองเทสแบบ ใหม่ แบบไม่ต้องใช้ถาดเชื้อเพลิง คือถาดเชื้อเพลิงปัญหาคือ มันโดนเผาอยู่ตลอด มันจะสู้ ความร้อนไม่ได้ แล้วก็ระบบเผาไหม้คือตัวนี้ได้ทดสอบรอบที่สอง ได้เห็นความแตกต่าง การใช้ถาด กับไม่ใช้ถาด พอสมควร คือตัวนี้รอบแรกผมใช้ถาด จุดไฟนะครับใช้ถาดจุดไฟ แล้วก็ระบบ ไม่ได้แก้ไขเป็นระบบเดิมๆ ไม้ยูคา ประมาณเดือนประมาณตัดไว้ประมาณ1 เดือน <coughs> แล้วก็อบ ใช้เวลาอยู่ประมาณ22 ชั่วโมงครับ22 ชั่วโมงคายแก๊ส ก็ถือว่า ช้า แล้วก็ ควันเรื่องควันปัญหาเรื่องควันก็อยู่ในระดับที่ ก็ถือว่าเยอะ ยังเยอะอยู่นะครับยังเยอะอยู่ แล้วตอนนี้ หลังจากที่เทสรอบแรกแล้ว ก็เลย ปรับใหม่หมด ปรับปรุงระบบเผาไหม้ด้วยระบบเผาไหม้ด้านใน คือตัดบางอย่างออก แล้วก็ จุดไฟใส่อุโมงค์เลยครับจุดไฟใส่อุโมงค์เลย คือความแตกต่างเห็นได้ชัดคือ ใช้เวลาจุดครึ่งต่อครึ่งนะครับใช้เวลาอยู่11 10ถ้าต่อเนื่องก็น่าจะประมาณ10 ชั่วโมง คือ10 ชั่วโมงคายแก๊ส คือ เติมไฟเข้าให้เต็มอุโมงค์อยู่สองรอบ รอบที่3มาเติมอีกก็คายแก๊สเลย คล้ายๆว่าเติมประมาณ3 รอบ นี่คือความแตกต่างคือความเร็ว ครึ่งต่อครึ่งนะครับที่ จากการทดสอบ แล้วก็ อีกอย่าง ควันนี้หายไปเกือบ หายไปเกือบจะ 100% นะครับ อันนี้คือความแตกต่าง แล้วก็ความเร็ว ที่เราพยายามปรับปรุงแก้ไข จะให้ลดขั้นตอนลดอุปกรณ์หรือว่าลดการเติม เชื้อเพลิงให้ได้เยอะที่สุดนะครับคือการใช้ถาดนี่ ตอนแรกก็คิดว่าไม่มีผล แต่พอเทสก็รู้ว่ามีผลทำให้ช้าพอสมควรนะครับ คือสรุปแล้วคือต่อไปเตาโคกบะหว้าเราจะไม่ใช้ถาดจุดไฟเพราะว่าเราจะได้ปริมาณ ของการบรรจุเพิ่มด้วยเพราะว่าเราจะลดขนาด ความสูงของอุโมงค์ลงอีกประมาณน่าจะอยู่ประมาณ10 เซนแล้วก็จะได้ พื้นที่เพิ่มอีก ประมาณ100 ลิตรนะครับต่อเตาประมาณ100 ลิตร แต่ ราคา จะอยู่เท่าเดิม จะยังไม่ปรับเพราะว่าเราจะตัดระบบการใช้ถาด เชื้อเพลิงออก นี่ตอนนี้นะครับคายแก๊สมาประมาณน่าจะ2 ชั่วโมงแล้ว คือควันแทบหายเลยครับ ควันแทบหายเลย แล้วการเผาไหม้คือ สม่ำเสมอมาก เหมือนนิ่มนวลกว่าเดิมนะครับการเผาไหม้ นี่ครับคือเรา จับ ระบบความร้อนอยู่2 จุด วัดอุณหภูมิอยู่2 จุด ตอนนี้ อุณหภูมิเกือบเท่ากัน ไล่ๆมาเกือบเท่ากันนะครับ แล้วความร้อนค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแบบสม่ำเสมอ คือเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับเห็นความแตกต่างชัดเจน ต่อไปเราก็ จะพัฒนาให้ คือน่าจะปรับเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับระบบเผาไหม้ พยายามแก้ไข เรื่องควันให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเตาขนาดเล็กที่เราทำไว้ทดสอบเก็บข้อมูลลองดู เดี๋ยวต่อไปก็ จะลองทำเป็นเตาขนาดใหญ่ จะลองเทสเตาขนาดใหญ่ที่ระบบที่ปรับเปลี่ยนด้านในเดี๋ยวจะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นพอสมควรครับ แล้วก็คิดว่าระบบเผาไหม้แบบไม่ต้องใช้ถาด เชื้อเพลิง จะดีกว่า มากพอสมควร คือต่อไปน่าจะเลิกใช้เลยนะครับคือ จะลดการ ไม่ต้องเสียเวลามาเติมถ้าไม้หมาดอยู่2 เดือนคิดว่าน่าจะเติมอยู่ไม่เกิน2 ครั้ง คิดว่าไม่เกิน2 ครั้งน่าจะคายแก๊สนะครับ เดี๋ยวขนาดเตาขนาดใหญ่จะเก็บข้อมูลอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะเทสแล้วก็เก็บข้อมูลถ้าได้ข้อสรุป ก็คือน่าจะ เป็นเตา คือระบบใหม่เปลี่ยนระบบใหม่ไปเลยเสริมความแข็งแรง ขึ้น อีกอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะได้ ปริมาณการบรรจุวัตถุดิบได้เพิ่มมากขึ้นแต่ ราคา จะไม่เพิ่ม ครับ